ครับคลิปนี้เราก็มาทำการเปลี่ยน เจ้าทองเหลืองนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนหรอกมันหลุดนะครับ แล้วก็นี่มันจะมีเหล็กรองนะ มันต้องใช้เหล็กรองด้วยนะครับ แล้วก็ทำการตัดมานะ อีกอันหนึ่งเอ่ย จริงๆมันจะต้องรองข้างล่างและข้างบนนะครับทั้งสองด้านทั้งข้างบนและข้างล่าง แต่นี้ข้างล่างเราใส่ไปนานแล้วแหละแต่ตัวบนมันหลุด ตัวล่างถ้าจะรองด้วยมันต้องถอดงัดออกนะครับมันจะ ช้าและนานอันนี้ใช้ช่วงว่างนะครับที่รอรถบดเขาอัดทรายมานะครับ เบอร์อะไรนะ เบอร์สิบสามแน่นอน จะถอดออกไหมเอ่ย <laughs> ว่ามัน ขาดสบอเนี่ยตายแล้ว ถ้าขาดในยุ่งเลยนะครับ เราไปวิ่งซื้ออะไรอีกเสียเวลาครับ อย่าขาดนะจ๊ะ เอา <laughs> จับโดนเบอร์สิบสี่ น้ำหนักมันตึงๆมันมันจะขาดนะ ขาดแน่นอนเลยเนี่ย อืม อีกตัวดูสิ มันจะพอได้ไหม อย่างน้อยก็มันเหลือสองตัวน่ะ โอ้สายมาแล้วครับ คือใส่สายไฮดรอลิกรถบดก่อนนะครับอืม ไม่ได้เปลี่ยนละเดี๋ยวก็เข้าอูแล้วครับ เอาติดจอย เก็บเครื่องมือแล้วครับ เบอร์อะไรเบอร์สิบสอง เดี๋ยวต้องไปเอารถบดให้เสร็จก่อนนะครับ เราจะได้ส่งงานครับผม สิบสี่ มีซีนเชือกก็มีตัวนี้ มรดกมาจากกูดบิลดิ้ง เบอร์เก้า เบอร์สิบเอ็ด นี่หกร้อยนะ สั่ง Shopee แต่ถ้าซื้อศูนย์นี่ น่าจะตอนนั้น รู้สึกว่าจะสองพัน สองพันห้าตั้งแต่สิบ เกือบสิบปีที่แล้วนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้หรอกถ้าว่าราคาศูนย์แต่ราคา ออนไลน์นี่ก็ร้านนอกก็จะประมาณนี้แหละครับสี่ห้าร้อยหกร้อยนะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูเขาซ่อมรถบดก่อนครับ